สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีน้องแพตตี้ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ พบกับขวัญและน้องแพตตี้นะคะ ในรายการสุดสวยค่ะเป็นประจำนะคะ
สุดสวยค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 3:40
ถูกต้องค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าโอ้โห เรื่องราวความสวยในวันจันทร์เปิดรายการมาเนี่ยมันจะต้องแซ่บมาก
ใช่ใช่
แล้วดีใจทุกครั้งที่ได้อยู่กับพี่ขวัญเนี่ยเพราะพี่ขวัญชอบเอาเรื่องสวยๆมาฝาก
แน่นอนค่ะ แล้วก็ในช่วงแรกนะคะ เราก็มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟังนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องดีจริง ๆ ค่ะ
ดีเหรอคะ
ดีค่ะดีค่ะ
อ๋อดีโอเคค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าต้องบอกพี่ขวัญก่อนว่าคุณผู้ชมด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดเพราะวันนี้เนี่ยแพตตี้ทำตามสัญญา
ค่ะ โอ้
เราจะมีการฝังเข็มสดๆแน่นอนค่ะ
ใช่ วันนี้คุณหมอมาแล้ว นะคะมาแล้วก็เตรียมเข็มมาด้วย เข็มเท่านี้
อ๋อใหญ่ไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ เข็มเล็กๆนะคะสำหรับฝังเพื่อความสวยงาม
<laughs> ใช่ค่ะ
มีฝังเพื่อรักษาสิว ฝังเพื่อให้หน้าใสฝังเพื่อกระชับสัดส่วน
ถูกต้อง
พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาหรือว่าข้องใจอยากจะซักถามอะไรคุณหมอเนี่ยนะคะ จดคำถามไว้เลยแล้วเดี๋ยวในช่วงของเคล็ดลับความสวยเนี่ยโทรศัพท์กันเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าในช่วงแรกนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวที่เป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้เลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เป็นที่ฮือฮาในโซเชียลเน็ตเวิร์ก เรื่องที่มาดามตู่นันทิดา
ค่ะ
หรือพี่ตู่นันทิดาของเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรก
ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของ AJ
อย่า
นะคะ <laughs>
AJ นะคะก็คือว่าแต่จะบอกว่าตอนที่หนูฟังสัมภาษณ์อะหนูนั่งน้ำตาไหลอะ
อือฮึ อืม
น้ำตาไหลด้วยความรู้สึกดี และก็รู้สึกสงสารไปด้วยอะกับการให้สัมภาษณ์
อืม แต่พี่ว่านะไม่น่าสงสารหรอกคือ happy คือชีวิตเหมือนกับว่า เราเลือกทางของเราแล้วไง
ค่ะ
แต่ละคนมีทางเดินเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วเราก็ดูว่าเรามีความสุขกับตรงไหนเท่านั้นแหละพี่ว่ามันไม่จำเป็นหรอกคือดีกว่าที่เราอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันหรือว่าไม่เข้าใจกันแล้วคนที่จะรับผลนั้นก็คือลูก
ใช่ไหม
ใช่ไหมคะสู้เราแบบว่าแยกกันแต่เราก็ยังเป็นพ่อแม่ลูกซึ่งพ่อแม่ยังไงก็รักลูกยังไงก็ตัดลูกไม่ขาด
ค่ะ
แล้วเราก็ไม่ต้องทะเลาะกันให้ลูกเห็นอันนั้นมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่อาจจะทำให้มีความสุขมากกว่าที่จะทนอยู่ด้วยกันด้วยซ้ำ
ค่ะ พี่ขวัญพูดดีจริงๆเลย แต่ว่าเราจะต้องไปฟังค่ะ เพราะว่าพี่ตู่เนี่ยนะคะ ไปดูคอนเสิร์ตเซเว่นที่พารากอนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีคลิปมาฝากใช่ไหมคะ
โอ้ ค่ะเมื่อวันที่ 24 สิงหาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
อ๋อมีคลิปด้วยเราไปฟังกันเลยดีไหมคะแพตตี้
ไปฟังเลยอยากดูมากนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเมาส์กันต่อว่าเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
คือแบบรู้สึกเสียใจจริงๆเนาะ
หรอซาบซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ถามนะคะพี่ว่าไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาดีกว่านะคะก็อย่างที่พวกเราได้ทราบกันอยู่แล้วนะคะเราไม่พูดแล้วกับไม่มีประโยชน์แล้วค่ะที่เราต้องพูดถึงเรื่องที่ผ่านมาเอาเป็นว่าปัจจุบันนี้กับอนาคตนะคะดีกว่าเนอะดีไหม ระยะเวลาที่ผ่านมานะคะพี่ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ออกมาบอกความจริงนะคะให้สังคมได้ทราบกันเพราะว่าระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยพี่เองกับคุณเอเองเนี่ยแยกทางกันก็จริงนะคะแต่ว่า ในเรื่องของการที่เราดูแลลูกด้วยกันเนี่ยเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะและพี่เอกพี่เอเองก็ไม่เคยที่เราสองคนไม่เคยโกรธกันเราเป็นเพื่อนที่ดีกันมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของพี่กับคุณเอก็คือ เราไม่เคยแยกจากกันกับการเป็นพ่อเป็นแม่ของลูก
ทั้งนี้มาดามตู่ไม่ขอพูดถึงอดีตสามีและเจนนี่ พร้อมยอมรับว่าที่ผ่านมามีการบอกให้รับรู้ว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์กัน แต่เรื่องการจดทะเบียนมาดามตู่เผยว่าก็รู้พร้อมกับทุกคนในวันนั้นค่ะ
ได้มีสิ่งที่บอกค่ะบอกถึงความสัมพันธ์ความรักเฉยๆแล้วหลังจากนั้นก็คือว่าเป็นสิ่งที่ก็อย่างที่เราทราบกันอยู่นะคะพี่เอได้พูดทั้งหมดแล้วนะ เอาอย่างที่พี่พูดอย่างเมื่อสักครู่นี้ค่ะนะคะอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าอย่างที่น้องๆได้ทราบกันแล้วที่คุณเอได้พูดไปในวันนั้นนะคะในวันที่แถลงข่าวเรารู้ด้วยกันพร้อมกันกันหมดทุกคนนะคะ
ช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์นะคะ มาดามตู่เผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่น่ายินดี และน้องเพลงลูกสาวที่เกิดกับชนสวัสดิ์ก็รับรู้ และเข้าใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นทุกอย่างค่ะ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพี่เองก็ไม่ได้ตัดสินใจที่จะมีใครในช่วงที่เราต่างคนต่างไม่ได้มีชีวิตคู่กันหมายถึงเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าพี่เองก็ไม่มีใครนะคะจนกระทั่งวันนี้คุณเอ๋ได้ตัดสินใจแล้วว่า ตัดสินใจแล้วอะค่ะน้องเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่พี่ควรจะยินดีด้วยแล้วเราทุกคนก็ควรจะต้องยินดีด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องอดีตปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ พ่อก็คือพ่อของลูกอะค่ะลูกก็ยังเป็นลูกของพ่อนะคะ ไม่มีทางตัดขาดกันได้อยู่แล้วค่ะลูกค่ะไม่มีทางค่ะพี่ก็ ขอให้ทุกอย่างนะคะก็คือทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ความห่วงใยของพี่ๆน้องๆทุกคนสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะและพี่ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งด้วยที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาพี่อาจจะไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดแต่เนื่องจากว่าทุกอย่างนั้นก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าเรายังคงเป็นพ่อแม่ที่ยังดูแลลูกมาตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ
มาดามตู่กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้โดย
โอ้โห เป็นไงล่ะ
สวยเนาะ
สวยสมเป็นมาดามตู่จริงๆนะคะ
ผมตรงแสกกลางแค่นั้นจบ
อืม
ถ้าเราทำในอายุเท่านี้ด้วยนะแต่คือแบบเป็นคนที่ดูแลตัวเองแต่ว่าต้องบอกนะคะว่า คำตอบแต่ละคำตอบเนี่ยเหมาะสมกับความที่จะได้ฉายาว่าเป็นมาดามจริงๆอ่ะ
ใช่ เป็นผู้หญิงที่ฉลาด ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว
ในทุกๆสิ่ง
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
และจบ
พี่ตู่นันทิดานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ขอให้ก็ดีแล้วทุกอย่างจบลงด้วยดีนะคะเข้าใจกันและที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
ตัวน้องเพลงเองก็มีคุณแม่ที่แบบว่ารักลูก มีคุณพ่อที่รักลูกขนาดนี้ก็ happy แล้วมีความสุขแล้วนะคะ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกันละกันนะคะเพราะว่าถ้าพี่ตู่ไม่ออกมาพูดในครั้งนี้ประเด็นก็ไม่จบแต่วันนี้จบลงอย่างสวยงามค่ะประเบิ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะดีใจด้ว
ด
ยละค่ะ ช่วงหน้านะคะ เราจะมาเช็คความสวยกับคุณหมอแล้ว
แน่นอนค่ะ
นะคะ
น้องตื่นเต้นเบาๆ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับนวัตกรรมการฝังเข็มนะคะ เป็นการฝังเข็มแบบประยุกต์ด้วยค่ะ
แน่นอนค่ะกับเสรณีคลินิกในช่วงหน้าเจอกันค่ะ